สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถดูได้จากราศี คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมโดยประมาณนะคะ เป็นการอ่านดาวจรหรือว่าภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปีมะโรง โดยที่เรานะคะจะแบ่งช่วงของการตีความออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆตามนี้ และสัญลักษณ์ไฟ แดง เขียว เหลือง ให้คุณเห็นแนวโน้มค่ะ ว่าในแต่ละช่วงนะคะมันจะมีความหนักเบาไม่เท่ากัน เริ่มจากมกราคมถึงเมษายนนะคะ เราให้ภาพรวมเป็นสีแดงค่ะ เนื่องจากสถานะของดาวพฤหัสเป็นหลักเลยนะคะ ที่ยังคงอยู่ในภพเรือนที่เสียภพมรณะ ช่วงที่สองนะคะ พฤษภาคมถึงสิงหาคม เราให้ภาพรวมเป็นสีเขียวค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะจะเปลี่ยนบทบาท ย้ายออกจากภพมรณะเข้าภพสุภะ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคอยู่ได้บ้างค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู และช่วงที่สามนะคะ กันยายนไปจนถึงสิ้นปี เราให้น้ำหนักเป็นกลางค่ะ นั่นก็คือสีเหลือง ถ้าเทียบกับสองช่วงที่ผ่านมา และถ้าจะให้มองละเอียดลงไปอีกนะคะ เมื่อเทียบกับกงล้อแห่งโชคชะตาของพวกคุณ ช่วงแรกที่ตีความนะคะ มกราคมถึงเมษายน จะได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรูของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูค่ะ ที่เขาจะโคจรเข้ามากลุ่มร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และช่วงนี้ก็จะครอบคลุมทั้งภพอริแล้วก็มรณะ ตรงนี้ก็จะให้ผลยาวต่อเนื่องไปถึงช่วงที่สอง พอมาถึงโซนสีเขียวนะคะ ดาวพฤหัสประธานดาวฝ่ายดีค่ะ ออกจากภพมรณะอย่างเดียวไม่พอนะคะ ทักษาจรสำหรับดวงเมืองก็จะจบจากความเป็นกาลกินีค่ะ สามารถที่จะกลับมาให้อานิสงส์ที่ดีได้อย่างเต็มที่ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไป ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณควรจะรีบตักตวงนะคะ ทำอะไรได้ควรรีบทำให้ได้มากที่สุดในช่วงที่สองนี้ พอมาถึงช่วงที่สามนะคะ กันยายนไปจนถึงสิ้นปี ดาวที่โคจรอยู่ในช่วงนั้นไม่มีตกอยู่ในภพเรือนที่เสียเลยค่ะ แล้วก็จะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึงสองดวง นั่นก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ที่จะโคจรเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรช่วงเดือนกันยายน แต่ว่าที่ให้น้ำหนักเป็นกลางก็เพราะว่าจะได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรูด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องที่ดีและเสียนะคะ จึงให้อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน และที่คุณเห็นดาวที่อยู่ในแต่ละภพเรือนทั้งสามนี้นะคะ ก็คือดาวเจ้าเรือนค่ะ เวลาที่เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็จะนำความเป็นอริ มรณะ แล้วก็วินาศติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ นั่นคือดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ แล้วก็พระราหู มีบางส่วนนะคะที่คุณจะต้องตั้งรับสำหรับดาวทั้งสามดวงนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในโซนสีใดก็ตาม ในโซนสีแดงนี้นะคะ สถานการณ์ภาพรวมมันจะยังมีความต่อเนื่องจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา คุณจะรับรู้ได้นะคะ ว่าอารมณ์ความรู้สึก มันจะยังไม่มีอะไรที่ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากนัก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องที่ดีเอาซะเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของทักษาจรในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคน ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางนะคะ เกณฑ์ที่ดีและเสียได้อย่างที่แท้จริง สิ่งที่เราตีความมันจะเป็นเพียงแค่ภาพรวมแบบกว้างๆเท่านั้นค่ะ เริ่มจากประธานดาวฝ่ายดีกันก่อนเลยนะคะ ดาวพฤหัสเริ่มที่จะกลับมาขยับได้เล็กๆน้อยๆ หลังวันที่ เก้า มกราคมค่ะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการเดินเป็นปกตินะคะ แค่เริ่มขยับ คุณอาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีอะไรเข้ามาบางอย่าง แต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องของความรู้สึกค่ะ ความหวังนะคะ กำลังใจ เริ่มที่จะมีแรงผลักดันตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็จะเห็นภาพเห็นผลได้ชัดเจน ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปค่ะ ที่ดาวจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เข้าสู่โหมดของการจำศีลมาพักใหญ่ การขับเคลื่อนมีค่ะ แต่ทุกอย่างมันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คุณต้องใจเย็นๆ เพราะว่าสำหรับดวงเมืองแล้วนะคะ ดาวพฤหัสยังมีทักษาจรเป็นกาลกินีค่ะ มีผลกับทุกลัคนาราศีนะคะ แค่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคกันคนละรูปแบบ ฉะนั้นโดยภาพรวมนะคะในช่วงแรกนี้ยังไม่สามารถที่จะไปเร่งรีบอะไรได้ และช่วงปลายปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากรูปดาวแล้ว มันยังมีความขุ่นมัวอยู่ในใจลึกๆที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง พี่ๆน้องๆ หรือว่าญาติบางคน มาดูในด้านที่ดีกันบ้างค่ะ อย่างน้อยนะคะ เขาก็จะมาช่วยลดทอนกำลังในทางลบจากพระราหูได้ด้วยส่วนหนึ่ง เมื่อดาวเจ้าเรือนกลับมาแข็งแกร่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยก็ตาม พระราหูในตำแหน่งนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าถูกกระตุ้นจากดาวที่ไม่ส่งเสริม มีโอกาสที่คุณจะกระทบกระทั่งกับสังคมคนรอบข้างได้ง่ายค่ะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ มีเรื่องให้ต้องได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน ปัญหาตรงนี้มันจะยังไม่ได้หมดไปนะคะ แต่คุณก็จะค่อยๆมีกำลังใจที่ดีค่ะ เห็นสัจธรรมมากขึ้น เข้าใจสิ่งต่างๆ ความเป็นไปได้ดีขึ้นนะคะ และสำหรับปีนี้การเปลี่ยนแปลงมันจะมีหลายช่วงหลายจังหวะค่ะ เริ่มจากเบาๆไปกันก่อนเลยนะคะ ช่วงแรกก็คือ เก้า มกราคม พลังงานในด้านที่ดีจะเริ่มก่อตัวค่ะ กำลังใจที่พร้อมจะต่อสู้กับสิ่งต่างๆ คุณเริ่มกลับมา ต่อกันด้วยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง น้ำหนักก็จะให้ไปในทางที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ หลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะมีอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะที่เข้ามาเป็นอุปสรรคอยู่ได้บ้าง แต่เดี๋ยวก็จะสามารถขับเคลื่อนผ่านไปได้เอง เรื่องของอุปสรรคนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปฟังกันในคลิปรายเดือน และช่วงที่สามนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัส คือหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ ที่ทักษาจรของดาวนะคะ จะจบจากความเป็นกาลกินีสำหรับดวงเมือง หลังจากนั้นนะคะ ย่อมที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญอะไรบางอย่างค่ะ โดยเฉพาะในบ้านเมืองของเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องมีผลกระทบกับพวกเราทุกคนนะคะ ทุกลัคนาราศี แต่ที่แน่ๆสำหรับพวกคุณนะคะ จะเข้ามาช่วยลดทอนกำลังในด้านร้ายค่ะ เพราะเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณจะโดนลุมกันนะคะ จากทั้งดาวเสาร์แล้วก็พระราหู บางอย่างบางเรื่องนะคะ ก็จะพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นได้บ้าง มีความก้าวหน้าในชีวิตด้านใดด้านหนึ่งเข้ามา การได้รับการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ไปดูอิทธิพลของดาวดวงอื่นกันบ้างนะคะ ในโซนสีแดง สำหรับดาวมฤตยูนะคะ การตีความนี้จะส่งผลต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในโซนสีใดก็ตามนะคะ แค่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ดาวส่งผลมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งปีกว่าๆ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เกณฑ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ค่ะ บางส่วนก็อาจจะได้รับผลหรือว่ามีให้เห็นภาพกันบ้างแล้ว ตรงนี้ลองฟังนะคะ เพื่อเป็นการตรวจเช็คดูค่ะ เพราะว่าเป็นเกณฑ์ใหญ่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแค่เรื่องเดียวหรือว่าครั้งเดียวภายในเจ็ดปีนี้ แต่ว่าอิทธิพลของดาวสามารถส่งผลต่อเนื่องยาวนานพอสมควรค่ะ เห็นอยู่นิ่งๆเฉยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาค่ะ อิทธิพลที่ยาวนานถึงเจ็ดปีนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย เกณฑ์ที่จะมีความเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เป็นไปได้กับทั้งตัวคุณหรือว่าคนในครอบครัว แต่ว่าอาจจะต้องเป็นโรคที่ต้องใช้เวลาในการรักษาค่ะ มีความยืดเยื้อเรื้อรัง มีโอกาสนะคะที่คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีความขัดแย้งที่ไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ และผลของความขัดแย้งนั้นนะคะ จะต้องส่งผลกับชีวิตคุณด้านใดด้านหนึ่ง ถึงจะนับว่าเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการงาน การมีปัญหากับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าค่ะ อาจจะต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ ในบางเรื่อง ซึ่งคุณอาจจะไม่เต็มใจ ถ้ามีความคิดที่จะดื้อหรือว่าจะฝืนต้องระวังนะคะ เพราะว่าสามารถส่งผลเสียตามมาได้ในภายหลัง โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพมรณะ คุณจะต่อต้านหรือว่าจะฝืนอะไรได้ยากค่ะ ต้องตามน้ำไปก่อน และถ้านอกเหนือจากเรื่องของความขัดแย้งแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยไม่สบายกัน หรือไม่ในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาด ทำให้คุณจะต้องตกกระไดพลอยโจรไปร่วมแก้ปัญหาด้วย เกณฑ์ต่อไปนะคะ อาจจะไปมีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าชาวต่างชาติค่ะ หรือไม่นะคะก็จะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ สิ่งที่คนอื่นมองหรือว่ารู้สึกกับคุณ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหรือว่าแนวทางชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ เป็นไปได้ทั้งที่จะมีชื่อเสียง แล้วก็ถูกอิจฉาริษยาหรือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ บางคนตัดสินใจออกจากงานเพื่อไปตามหาความฝันนะคะ เช่นว่าไปเรียนต่อ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยว ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ เพื่อหาประสบการณ์ หรือว่าหาเงินก้อนเพื่อที่จะกลับมาทำตามความฝันของตัวเอง นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ มฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ ที่จะคาดการณ์อะไรได้ยาก เป็นสิ่งที่คุณจะคิดไม่ถึงนะคะ แต่ว่ามีจุดประสงค์เดียวคือเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นไปของในชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาปฏิรูปสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภพเรือนนั้นค่ะ สถานะหรือวิถีชีวิตบางแง่มุมของคุณจะต้องเปลี่ยนไปรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และดาวที่ให้ผลต่อเนื่องตลอดทั้งปีอีกหนึ่งดวงนั่นก็คือพระราหูนะคะ มีผลมาจากช่วงก่อนหน้านี้ แค่ว่าจะเด่นชัดในช่วงไหน พระราหูอยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนาค่ะ เป็นพินทุบาท สำหรับใครนะคะที่มีลัคนาราศีกันย์แล้วก็ลัคนาราศีสิงห์ คุณจะมีความใกล้เคียงกัน ตรงที่ความเกี่ยวข้องในเรื่องของคู่ครองหรือว่าคู่หุ้นส่วนนะคะ จะคล้ายๆกันเลยค่ะ เพราะว่ามีดาวบาปเคราะห์เล็งลัคนาเหมือนกันนะคะ และสิ่งที่เหมือนกันอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของมีโอกาสที่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติ สำหรับของพวกคุณนะคะ จะออกไปในเรื่องของอริศัตรูคู่แข่งขันค่ะ มีคู่กรณี ไปได้ถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องกันนะคะ การเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าภาระหนี้สิน อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเพศตรงข้าม จะเข้ามามีอิทธิพลกับพวกคุณมากพอสมควรเลยค่ะ เป็นไปได้กับทุกสถานะนะคะ เช่นว่าคู่คู่ครองของคุณนะคะ อาจจะพาไปเป็นหนี้สินได้ อาจจะไปลงทุนหรือว่าซื้อหลักทรัพย์อะไรบางอย่างร่วมกัน หรือไม่คู่ของคุณก็จะเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ อีกทั้งพระราหูนะคะ เป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมา คุณสามารถที่จะถูกครอบงำความคิดจิตใจนะคะ ให้คิดผิดเลือกผิด มีโอกาสที่จะได้คู่หรือว่าเสียคู่ครองเพราะความลุ่มหลงมัวเมาด้วยเช่นกันค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าคู่ที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ ก็จะมีเหตุให้ต้องจบหรือว่าเลิกรากันไป หรือไม่ก็จะเป็นรักทางไกลค่ะ มีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะสำหรับบางคู่ อีกทั้งยังหมายถึงการมีคู่กรณีค่ะ ไปได้ถึงขั้นจะเป็นคดีความฟ้องร้องกันนะคะ ถ้าเป็นสังคมการทำงานจะหนีไม่พ้นในเรื่องของอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ ลักษณะแบบพระราหูนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยม ปากปราศัยนะคะ น้ำใจเชือดคอ เป็นไปได้กับทั้งหัวหน้าเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องคู่หุ้นส่วน การแย่งผลงานความดีความชอบนะคะ ถ้าจะต้องสอบแข่งขันหรือว่าเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง อาจจะต้องรอให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนเท่านั้นค่ะ ถึงเมื่อจะมีโอกาสลุ้นนะคะ แต่ก็ต้องสู้ยิบตาเหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่พวกคุณอยู่ด้วย ถ้าเป็นประเภทที่มีการเล่นพรรคเล่นพวกตรงนี้ก็จะอยู่ยากสักหน่อย หรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ที่มีคู่หุ้นส่วน ตรงนี้ถือว่ามีความเสี่ยงค่ะ การทำเอกสารสำคัญที่มีข้อผูกมัดสำคัญสำคัญคุณต้องระวังนะคะ ช่วงนี้คุณไม่ควรไว้ใจใครค่ะ นอกจากตัวคุณเอง มองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อความไม่ประมาท คุณไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นหนี้ศูนย์ รวมไปถึงอย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะนำความเดือดร้อนกลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง อีกทั้งยังสามารถเข้ามาปั่นป่วนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวคุณได้พอสมควร เป็นช่วงที่คุณจะต้องมีสตินะคะ รู้เท่าทันพระราหูให้มากๆ โดยเฉพาะก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ตนจึงยังต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกผิดหวังเสียใจที่จะต้องต่อสู้สิ่งต่างๆแต่เพียงลำพัง เสียใจได้ค่ะ แต่อย่านาน คิดซะว่ามันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตเรานะคะ ทุกคนจะต้องผ่านไปได้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง และสุดท้ายนะคะ ดาวเสาร์ประมาณ สิบ เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่า แต่ด้วยอิทธิพลของเขานะคะ มันจะต้องมีเรื่องให้คุณได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันแน่นอน แต่จะว่าไปนะคะ เป็นช่วงสี่เดือนแรกที่เป็นช่วงที่ดาวเสาร์มีการขับเคลื่อนที่ดีที่สุดของปี แต่ว่าภาพรวมของพวกคุณอาจจะยังไม่มีกำลังในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆได้มากพอ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ดาวเขาจะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินค่ะ สายงานที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเริ่มชะลอตัว จากที่เติบโตกันมาพักใหญ่นะคะ ใครที่ทำตุนไว้ได้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณ ยังคงไปได้อยู่นะคะ ในช่วงสี่เดือนแรก แต่เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะค่อยๆนิ่งแล้วค่ะ ใครที่อยู่ในสายงานนี้นะคะ คุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัว รวมไปถึงใครที่มีแผนที่จะขายบ้าน ขายที่ดินคอนโด ถือว่าเป็นปีที่จะขายยากอีกปีหนึ่งนะคะ วางแผนเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อไว้ด้วย และตรงนี้นะคะ เราจะพูดถึงในเกณฑ์ที่ดีกันบ้างค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพเรือนที่เสียก็ตามนะคะ ภพอริก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเสีย ความรู้สึกที่มันเป็นความทุกข์ความกดดันนะคะ มันจะเป็นรูปแบบที่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นบางอย่างค่ะ เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับปัญหาจากคนรอบข้างนี่แหละค่ะ มีดีมีเสียปะปนกันไปนะคะ คุณอาจจะค้นพบความถนัดหรือความสามารถในด้านอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ เกณฑ์ของการที่คุณมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณยังไม่ถนัด หรือว่ามีความทุ่มเทกับเป้าหมายอะไรใหม่ๆบางอย่าง แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าเขาเป็นดาวที่ไม่ให้อะไรใครง่ายๆ ส่วนหนึ่งมันต้องขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นทุ่มเทของพวกคุณด้วย แล้วก็ต้องถามนะคะว่าปีนี้มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆกันหรือยัง ลักษณะมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกินมาตรฐานปกติที่พวกคุณเคยทำค่ะ เช่นว่าสอบติดนะคะ ได้ทุนต้องไปเรียนต่อ สิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะริเริ่ม หรือว่าบางส่วนนะคะ ก็อาจจะมีการปูรากฐานอะไรมาบ้างแล้ว วิชาหรือว่าความสามารถเฉพาะทางนะคะ อาชีพเฉพาะ ที่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ฝึกฝนค่ะ ตามลักษณะของดาวเสาร์นะคะ คือต้องช้าแล้วก็มีความยืดเยื้อ คุณจะมีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า แล้วก็ต้องสู้กันอย่างแบบจริงจังด้วยนะคะ หรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของภาระหนี้สิน ก็จะสู้กันจนมาถึงจุดที่คุณสามารถปลดหนี้ได้ หรือไม่ก็จะต้องมีโปรเจกต์งานใหญ่ๆให้ทำค่ะ ได้มาจากการต่อสู้นะคะ การแข่งขันการประมูล พอได้มาแล้วนะคะ ก็จะต้องมีอุปสรรคความเหนื่อยยากกว่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานาน แต่ว่าถ้าพวกคุณทำสำเร็จก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า มาถึงโซนสีเขียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแห่งปีค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ หลายๆอย่างมันก็จะมีทิศทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะ เราจะเน้นเฉพาะที่เด่นๆค่ะ แล้วค่อยไปฟังกันอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ในช่วงเดือนเมษาช่วงที่ดาวย้าย รายละเอียดมันเยอะค่ะ ประธานดาวฝ่ายดีนะคะ ออกจากตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่ของชีวิตเลยก็ว่าได้ ในบรรดาภพเรือนที่เสียนี่ภพมรณะนี่ถือว่าหนักที่สุดแล้วค่ะ ปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ มันอาจจะยังไม่ได้หมดไปนะคะ หรือว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะแค่ดาวย้ายหรอกค่ะ บางเรื่องก็ต้องใช้เวลานะคะ ยกเว้นว่าช่วงไหนที่ทักษะจองของดาวพฤหัสเป็นสี ก็น่าจะพอมีลาภผลอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยได้บ้าง มาถึงช่วงนั้นนะคะ คุณจะปลอดโปร่งโล่งมากขึ้นค่ะ เกณฑ์ที่จะมีผู้ช่วยเหลือนะคะ คนอุปถัมภ์เข้ามาในชีวิต จะเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ สิ่งที่เราตีความนี้นะคะ จะเป็นแค่การยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพมากขึ้น เช่นว่าได้คู่จากแดนไกล ถ้าไม่เข้ามาเพื่ออุปถัมภ์กันนะคะ ก็จะเข้ามาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว หรือไม่นะคะ ถ้าคุณได้หัวหน้าเจ้านายใหม่ ก็จะเป็นคนที่ดีมีความยุติธรรมมีน้ำใจค่ะ ถ้าคนดีแวดล้อมนะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมาเอง ถ้าเจ็บป่วยนะคะ เป็นโรคที่จะต้องใช้เวลารักษา อย่างน้อยก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่ง หรือไม่นะคะ ถ้ามีโรคร้ายแรงแฝงอยู่ คุณก็จะตรวจเจอก่อนที่จะรุกราม ถ้ามีคดีความฟ้องร้องนะคะ ก็จะได้ที่ปรึกษาดี นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ ลักษณะที่เข้ามานะคะ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาค้ำจุน หรืออย่างน้อยนะคะ ก็จะเข้ามาชี้แนะช่องทางบางอย่างให้คุณไปต่อได้เอง หรือว่าถ้ามีอริศัตรูผู้ที่ไม่หวังดี ก็จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงของการพักรบชั่วคราวค่ะ ยกเว้นว่านะคะ ที่จะมีช่วงที่ดาวคู่ศัตรูเขาโคจรเข้ามาเจอกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เป็นระยะ และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ คุณจะเห็นว่ามันจะต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อนค่ะ แล้วถึงจะมีในด้านที่ดีเข้ามาช่วยเสริม มันจะไม่ใช่ลักษณะที่เข้ามาเป็นลักษณะของความปังความรวยแบบไม่มีเหตุมีผลนะคะ แต่ว่าเรื่องที่เข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาอันนี้มีแน่นอน อีกทั้งยังหมายถึงนะคะ คุณอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของศรัทธาศาสนา กับบางสิ่งบางอย่างค่ะ เป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของศาสนา ความศรัทธา เช่นว่ามีความสนใจที่จะเรียนรู้หลักคำสอนในทางศาสนา ซึ่งอันที่จริงนะคะ คนเราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้หาทางที่จะพ้นทุกข์ค่ะ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะเสวยสุข ใครที่ค้นพบทางดับทุกข์ได้ก่อน นั่นก็คือค้นพบความสุขก่อนนะคะ บางคนมีความคิดที่จะอุปสมบทค่ะ หรือว่าจากที่บวชเรียนก็อาจจะมีความคิดที่จะสึก อันนี้ถือว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีความสนใจในเรื่องของการแสวงบุญการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังหมายถึงนะคะ เกณฑ์ที่จะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจจะไม่ได้มีความสนใจเรื่องของคู่ครองนะคะ แต่ว่าอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานในต่างแดน ตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยลดอิทธิพลในทางลบจากพระราหูด้วยส่วนหนึ่ง หรือไม่นะคะ คดีความที่มีความยืดเยื้อ ก็ใกล้ที่จะมาถึงจุดที่จะได้ข้อสรุปค่ะ รวมไปถึงนะคะ บรรยากาศในบ้านก็จะกลับมาดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ถ้าดาวพฤหัสบังเอิญว่ามีช่วงที่ทักษาจรของดาวเป็นกาลกินี เกณฑ์ที่ดีที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็จะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้าม โดยเฉพาะเรื่องในบ้านนะคะ การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมา คุณลองสังเกตทิศทางดูนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ตรงนี้นะคะ เราตีความให้คุณเห็นภาพทั้งสองด้าน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบค่ะ และเกณฑ์ร้ายต่างๆนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นตีคู่ไปได้พร้อมกัน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวนะคะ แค่ว่าน้ำหนักในการส่งผลเสียในทางที่ดี หรือว่าร้ายด้านไหนมันจะมากกว่ากัน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนเลยค่ะ มาถึงโซนสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะ โซนสีเหลือง ประมาณเดือนกันยายนไปจนถึงสิ้นปีค่ะ และก่อนที่เราจะสรุปภาพรวมช่วงสุดท้ายนะคะ เราอยากให้คุณนึกถึงอารมณ์ความรู้สึกในช่วงปลายปี หกหก ไว้ค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้กับปี หกเจ็ด นะคะ ความรู้สึกมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก ปีนี้ถือว่าเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ในหลายๆช่วง ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เราทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องกันเท่าที่ควร อารมณ์มันจะเหมือนกับประมาณว่า พอจะดีๆ เดี๋ยวก็จะต้องมีเหตุให้สะดุดติดขัดขึ้นมาอีกได้ ฉะนั้นนะคะ ควรรีบผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มากที่สุดในช่วงที่สองค่ะ ช่วงที่โซนสีเขียวนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย เลื่อยมานะคะ จนถึงช่วงสุดท้ายนี้ เดี๋ยวคุณก็จะเริ่มปรับตัวกันได้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ อิทธิพลจากภายนอกนะคะ เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ยาก แต่ตราบใดที่เรารู้เท่าทันนะคะ วางตัวให้เป็น ไม่พาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ก็จะสามารถผ่านช่วงที่สามไปได้ไม่ยากค่ะ และตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะกลับเข้าภพวินาศเป็นเกษตร ต่อด้วยทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธค่ะ เป็นเกษตรพร้อมกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามา ให้คุณได้ต้องออกแรงเพิ่มกันค่ะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะ ที่เขาตั้งรับอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ทั้งพระราหูและก็ดาวเสาร์ค่ะ ซึ่งจะไม่ค่อยส่งเสริมกับดาวทั้งสามดวงที่โคจรอยู่ในช่วงนั้นสักเท่าไหร่ ฉะนั้นนะคะ อานิสงส์ที่ดีบางอย่างมันก็อาจจะถูกลดทอนลงไป ยังไม่รวมนะคะว่าดาวที่เป็นเกษตรอยู่ในตอนนั้น ทักษะจรของดาวส่งเสริมแค่ไหน แต่ว่าความโชคดีหนึ่งของพวกคุณนะคะ คือช่วงนั้นไม่มีภพเรือนที่เสียเลยค่ะ ถึงมีอุปสรรคก็จะสามารถผ่านไปได้ไม่ยาก อารมณ์ก็จะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ปลายปีที่แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าพวกคุณจะหนักในเรื่องของสังคมคนรอบข้างญาติพี่น้อง แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ มันถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ มันจะมีเข้ามาเป็นระยะนะคะ จบจากเรื่องหนึ่งไป เดี๋ยวก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามา อันเนื่องมาจากพระราหูเล็งลัคนานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมไว้ก่อนค่ะ เพราะอีกประมาณไม่เกินสองปีนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นดาวเสาร์ที่เข้ามาเล็งลัคนาแทน ยังไม่พ้นที่จะถูกดาวบาปะเคราะห์นะคะ ส่งผลถึง ต่อเนื่องไปอีกยาวพอสมควรค่ะ ปลายปี หกเจ็ด นี้นะคะ เหมือนว่าคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับลาภผลอะไรบางอย่าง มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับค่ะ ลาภผลมันอาจจะมาพร้อมกับความขัดแย้งด้วยก็ได้ และสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของทักษาจรค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางอย่างแท้จริงเลยนะคะ ว่าการให้ผลจะไปในด้านที่ดีหรือเสียมากกว่ากัน ตรงนี้แต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ ฉะนั้นเบื้องต้นนะคะ ควรระวังในสิ่งที่เราเตือนไปก่อน ไม่ใช่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน หรือว่าทุกอย่างที่เราพูดไป ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของพวกคุณแต่ละคนแล้วล่ะค่ะ ว่าจะสามารถตักตวงลาภผลในปีของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน เป็นปีที่คุณจะต้องเหนื่อยก่อนแล้วถึงจะได้โชคลาภนะคะ จบแล้วนะคะ สำหรับการตีความภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงจะพอให้เห็นภาพกว้างๆกันได้บ้างนะคะ ว่าสิ่งที่ดีหรือว่าจุดที่ควรจะต้องตั้งรับอยู่ในช่วงเวลาไหนกัน และวิธีเสริมดวงสำหรับเราก็คือการสวดมนต์ค่ะ ทำสมาธิ แผ่เมตตา รักษาศีลห้า คิดอะไรไม่ออกก็เข้าห้องพระนะคะ สักพักหนึ่งก็คิดออกได้เอง เราเชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่าที่จะรอให้เป็นไปตามโชคชะตาค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโหราศาสตร์เป็นตัวช่วยในการวางแผน อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ เพราะว่าบางเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ล่วงหน้า แต่ก็หลีกเลี่ยงได้ยาก และเราก็ขออวยพรปีใหม่นี้นะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งปีค่ะ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ร่วมกัน และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ